สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานตัว เว็บ Trading View นะครับหรือแอปพลิเคชัน Trading View นะครับตัว Trading View เองนะครับเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่นักเทรดหลายๆคนนะครับนิยมใช้กัน นะครับในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับสินทรัพย์ มีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับอย่างที่ สอง เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Indicator Template ต่างๆ นานา รวมถึงกระทั่งวิธีการแชร์ไอเดีย ของนักเทรดหลายๆคนนะครับเราก็สามารถนำมาประกอบและวิเคราะห์กันได้ นะครับข้อดีที่แตกต่างหลักๆนะครับของ Trading View กับตัว เอ็ม ที สี่ นะครับก็เรื่องของฟังก์ชันนี้แหละครับ เนาะใน เอ็ม ที สี่ ด้วยความที่ว่าฟังก์ชันหลายๆ อย่างอะครับมันจะเป็นตัวฟังก์ชันที่ไม่ไม่มีการอ่า develop นะครับโดยเทรดเดอร์หลาย ๆ คนนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ฟรีมานะครับไม่งั้นเราก็ต้องไปทำการหาดาวน์โหลดเอง แต่ตัวใน Trading View เนี่ยครับเราสามารถเพียงแค่search เข้าไปเท่านั้นก็สามารถเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้เลย นะครับทีนี้นะครับสำหรับคนที่มี iPad นะครับก็สามารถเข้าไปดูใน App Store ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่า Trading View ก็สามารถโหลดเป็นตัว โปรแกรมแยกออกมานะครับ ในโทรศัพท์มือถือก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ในคอมนะครับ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ในส่วนของ tradingview dot com ได้เลย นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้นะ ผมอยากจะแนะนำทุกท่านนะครับทำการสมัครไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการสมัครนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการ add indicator นะครับ จะ add ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างที่ สอง เลยก็คือจะมี ad มากวนตลอดเวลานะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินนะครับ เราสามารถเข้ามาใช้ฟรีก่อนได้ แค่ทำการสมัครไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการสมัครแล้วตัว username เนี่ยครับเป็นหนึ่งใน ฟีเจอร์สำคัญนะ เพราะว่าทาง CG เองเองนะครับ ตอนนี้ก็มี indicator ที่เราทำการ develop ออกมาเพื่อช่วยเหลือนักเทรดนะครับสำหรับคนที่มีนะครับก็สามารถส่ง username มาใน ไลน์ โอ เอ เพื่อขอในส่วนของ indicator เพื่อมาใช้งานนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ เมื่อเราทำการเข้ามาในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มุมด้านบนนี้นะครับ เราสามารถ search สินทรัพย์ที่เราต้องการดูได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือทองคำที่เราทำการเทรดกันนั่นเองนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันมีอุ้ยมากมายเลยทำไมมีให้เลือกเยอะจังนะครับ ข้างหลังนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ของแต่ละโบรกเกอร์เซิร์ฟเวอร์ของแต่ละ แอล พี นะครับ หน้าตากราฟจะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงระยะเวลาเปิดปิดนะครับของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เป็นยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ ก็คือของ Oanda นะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้า ตัว กราฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถทำแผนอย่างที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องมือต่างๆนานานะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวอขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกันเนาะเข้ามาดูเซิร์ฟเวอร์อื่น เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเปลี่ยนแผนนะครับ เราก็สามารถทำหลายๆเซิร์ฟเวอร์ได้เห็นไหมครับ กดเข้ามาอ่าเข้ามาดูของ Pepperstone นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของกราฟเนาะ time frame นะครับ เราสามารถเปลี่ยนด้านบนได้เลย แล้วมี time frame ที่ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ ในหลักนาทีก็มี หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที ห้า นาที ซึ่งใน Trading View นะครับ จะค่อนข้างกำหนดนะครับ เราไม่สามารถ add time frame ที่ สอง นาที สาม นาทีได้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็ หนึ่ง ห้า นะครับ สิบห้า สามสิบ เท่านั้นเองนะครับอ่ะเราสามารถเลือก time frame ได้กดมาที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นกราฟของ เอ็ม หนึ่ง ได้เลยนะครับ กดมาที่ เอ็ม ห้า นะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนนะครับ time frame ห้า นาทีต่อ หนึ่ง แท่งนะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือก time frame นะครับ แล้วปรับ time frame ไปแล้วนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องมือกันบ้าง ฝั่งซ้ายมือนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเส้นนะครับ เราสามารถทำการตี trend line ได้นะครับ แล้วเรายังสามารถนะครับวัดองศาใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ตีเส้นแนวรับแนวต้านก็ทำได้เหมือนกัน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการตั้ง alert นะครับ เมื่อเราทำการคลิกขวานะครับ เราสามารถทำการตั้ง alert ได้นะครับ ว่าถ้าราคานะครับกลับมาแตะเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ให้ทำการแจ้งแจ้งเตือนเราได้ทันทีนะครับ เพื่อนๆหลายๆ คนบางทีทำแผนไว้นะครับ ไม่รู้ว่าราคามาถึงเมื่อไหร่ ใน Trading View ทำได้ครับนะเราสามารถตีเส้น trend line นะครับ เลือกได้เลยว่าถ้าเกิดราคา cross เส้น trend line นะครับ ให้ทำการแจ้งเตือนตั้งวันหมดอายุ แล้วก็สามารถกด create เพื่อตั้งในส่วนของ alert ได้เลยนะครับ ในส่วนของ trend line นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แนวรับแนวต้านก็สามารถใช้เส้นเหล่านี้ในการตีได้เลย ต่อมานะครับ เครื่องมือวัด Fibonacci นะครับ ก็มีทั้งตัว Fibonacci Retracement นะครับ แล้วก็มีทั้ง Fibonacci Extension นะครับ เราก็สามารถทำการ custom ได้นะครับ ในส่วนของ Fibo นะครับ เราสามารถ input ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราใช้อะไรสีอะไรนะครับ จะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ใช้ค่อนข้างง่ายกว่าในส่วนของตัว trading ในตัว เอ็ม ที สี่ นะครับเนาะในเรื่องของการตีเองนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถจัดองค์ประกอบหรือสีต่างๆ ให้เข้ากับจริตเราได้นะครับ ในส่วนของ Fibo นะครับ จริงๆแล้วครับ ก็มีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fibonacci อ่า Base Fix Base นะครับ Channel Time Zone นะครับ Circle นะครับ Spine Pitchfork นะครับ หรือจะเป็น Fibo กล่องก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ในส่วนของ Fibo ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของการในเรื่องของ pattern ต่างๆนะครับ บางคนนับ pattern ไว้นะครับ แล้วต้องการตีออกมาไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave นะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องมือในการช่วยนับได้นะ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้มีแผนที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะ Elliott Wave นะครับ ไม่ว่าจะนับ wave ต่างๆนะครับ หรือนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Harmonic Pattern ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เทรดมาพอสมควรนะครับ ก็สามารถเอาฟังก์ชันนี้มาใช้ได้นะครับ X มาหา A นะครับ หา B หา C จบ D นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น session ในคลาสต่อ ๆ ไปนะครับ ในฝั่งในส่วนของ Harmonic Pattern ค่อนข้าง Advanced นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ดูว่าเครื่องมือมีให้เลือกใช้มากมายนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของการทำแผนกันบ้างนะครับ เมื่อเรานะครับสมมุติผมตีบริเวณแนวรับแนวต้านสำคัญเนาะอ่าสมมุติผมเห็นแนวรับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีแนวรับอีกทีที่บริเวณนี้นะครับ ต่อมาเราสามารถทำแผนได้นะครับ เริ่มจากการคลิกนะครับมาในส่วนของ projection นะครับ projection เนี่ยเรามาดูในส่วนของ short กับ long position นะครับ สมมุติว่าเราต้องการ long หรือก็คือทำแผนฝั่งขาซื้อนะครับ เราสามารถกดวางนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราสามารถตั้ง stop loss ได้ สมมุติผมจะตั้ง stop loss หนึ่งพัน จุดนะครับ ตั้ง ที พี นะครับ เห็นบริเวณนี้ไหมครับ นี่คือ อาร์ อาร์ นะครับ ตอนนี้แผนของเรามี อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ สี่ ผมสามารถปรับได้ อ่ะ เล็งไว้สัก หนึ่ง ต่อ สาม นะครับ แล้วเราก็สามารถวางไว้ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้มีแผนในการเข้าที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ใช้เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเส้น trend line นะครับ ตี trend line ลงมานะครับเนาะหาแนวรับแนวต้านสำคัญ วางแผนสำหรับการเข้าเทรดนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ มันจะทำให้เราเห็นนะครับ จุดเข้าจุดออกที่ชัดเจน จุดยอมแพ้ของเรานะครับ เราก็สามารถฝึกในการเรื่องของการทำแผนได้นะครับเนาะไม่ว่าจะแผน buy แผน sell สามารถทำได้หมดนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของอ่า Fix Volume Profile นะครับก็จะเป็นเครื่องมือนะครับในการวัดนะฮะเราก็สามารถใช้ก็ขึ้นอยู่กับความใช้การต้องการหรืออาการใช้งานของเรานะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของการวาดนะครับ มีฟังก์ชันในเรื่องของทำ pin สำหรับ price note นะครับ ว่าบริเวณนี้นะครับมีจุดนัยสำคัญอยู่ที่ราคานี้เราก็สามารถทำ tag ไว้ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำในเรื่องของการจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น text นะครับ เพื่อดูว่าแนวมีอ่า demand zone นะครับ บริเวณนี้นะครับ เราอาจจะทำแผนไว้ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เรากลับมาแล้วก็สามารถ keep track ในแผนของเราได้เรื่อยๆ แล้วมันไม่รกเกินไปนะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาแต่ละเซิร์ฟเวอร์เราสามารถทำแผนทิ้งไว้ได้ และทำการเซฟแผนเราไว้ได้นะครับ ก็สามารถง่ายต่อการจัดการนะฮะและวางแผนเทรดในอนาคตได้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนสำคัญกันบ้างนะครับ ก็คือในส่วนของ Indicator นะครับ คนที่ใช้ เอ็ม ที สี่ อยู่แล้วก็จะรู้นะครับ จะมี Indicator พื้นฐานอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูของ Trading View กันบ้างนะครับ Trading view นะครับ มี indicator เยอะมากๆ และอันนี้เป็นแค่ตัวพื้นฐานนะครับ ยังมีในส่วนของ indicator ที่มีคนทำการเข้ามาเขียนแล้วก็มาแชร์เพื่อการใช้งานก็มี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมต้องการใช้ เอฟ วี จี อ่าดู indicator เพื่อดู เอส เอ็ม ซี นะครับ Smart Money Concept เราก็สามารถคลิก add เข้ามาในชาร์ตของเราได้เลยนะครับ ตัว indicator ก็จะโผล่มาให้ใช้งานนะครับ ก็จะมี indicator มากมายหลากหลายนะครับ indicator ส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน แล้วก็วิธีการใช้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าผมใช้ผมตัวที่ผมใช้ปกติก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น Wu Manchu นะครับเราก็สามารถทำการ add เข้าไปได้เลยนะครับเนาะเราก็สามารถทำการ add indicator เพื่อดูแผนว่าอ่าเห็นไหมครับว่าบริเวณนี้มี เอฟ วี จี ฝั่งขา buy อยู่นะครับ เราอาจจะรอเม็ดสีเขียวเพื่อ confirm นะครับ แล้วก็เข้า position ในการเข้าซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาผมอยากจะให้ลองเข้ามาสัมผัสนะครับ แล้วก็ลองมาวิเคราะห์ผ่าน Trading View ใช้งานผ่าน Trading View นะครับ มีเครื่องมือมากมายหลากหลายนะครับ ในส่วน Indicator ก็ลองไปสำรวจกันดูนะครับ มีทั้ง Advanced มีทั้ง Basic นะครับ มีทั้งที่คนเขามา develop เองเยอะแยะมากมาย แต่ทีนี้นะครับในส่วนของ Indicator ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของ Indicator ที่ ซี จี เอ เป็นคนทำขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เปิดพอร์ตกับ เอฟ เอ็กซ์ ซี จี นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ ซี จี เอ นะครับ เพียงเติมนะครับขั้นต่ำสามร้อย เหรียญนะครับ ก็จะสามารถได้ indicator ไปใช้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ เมื่อเราทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถแจ้ง username นะครับของทาง TradingView ของเราเนี่ยครับให้กับแอดมินนะครับแอดมินก็สามารถทำการการ access เพื่อเข้าถึง indicator ต่างๆ ได้นะครับ หลังจากที่แอดมินทำการให้ access เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว indicator ของเรานะครับจะมาโผล่อยู่ในส่วนของ invite only นะครับ หรือก็คือเป็น indicator ที่เป็น private นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู indicator ของ ซี จี เอ กันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลย Super Trend นะครับ Super Trend จะเป็น indicator ที่เหมาะกับช่วงที่เราต้องการ run trend นะครับ หรือเป็นการหา position เข้าตามเทรนยกตัวอย่างเช่นนะครับ ของวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อเช้ามีสัญญาณ sell ลงมาเห็นไหมครับ บริเวณเนี้ยครับ เราจะเรียกว่า big sell นะครับ ก็คือ position ที่เราจะเข้าเพื่ออะไรครับ เพื่อ run trend นะครับ เราสามารถถือไม้ sell ได้นะครับ จนกว่าจะมีสัญญาณ cross buy สีทองขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับเราเข้า sell บริเวณนี้นี่เข้า sell ที่แท่งนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าราคามีการวิ่งลงมา ทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าจุดนะครับ เหมาะสำหรับการ run trend ระยะไกลนะครับ ตัวนี้ stop loss เราจะไม่ตั้งนะครับ เราจะตั้งเราจะออกก็ต่อเมื่อมีการ cross สัญญาณ buy สีทองขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการ run trend นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าวิ่งมาสักพักหนึ่งเราพอใจในกำไรเราก็สามารถปิดได้นะครับ ทีนี้เรามาดู logic ต่อมา ในส่วนของ follow buy follow sell นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัว trend indicator เป็นเทรนสีแดงอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ trend volume เพราะฉะนั้นเราจะหา position หน้า sell นะครับ เมื่อมีแท็กสัญญาณ sell มานะครับ เราสามารถทำการวางแผนได้เลยนะครับ วางแผนตั้ง stop ตั้งแผน sell ไว้นะครับ โดยการตั้ง stop loss ไว้สูงกว่า high ก่อนหน้านะครับ high บริเวณนี้นะครับ แล้วผมจะตั้ง ที พี ไว้ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เป็นอย่างน้อยนะครับอ่ะสำหรับชุดนี้นะครับ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่นับไม้แรกนะ ไม้แรกอีก เจ็ดพัน จุดนะครับ ต่อมานะครับ มีสัญญาณ sell ขึ้นมาอีกรอบนึง เราจะทำการเข้าทันที ตั้ง stop loss ที่ high ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตั้ง ที พี ที่ อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม้นี้ก็ hit ที พี เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเมื่อเช้านี้ถ้าเกิดเราเทรดตาม indicator นะครับ เนาะอ่ะมาวัดกันเลย ชุดนี้นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า นะครับ ชุดนี้ชนะมา สองพันสองร้อย จุดนะครับ ของชุดนี้ ชุดนี้นะครับชนะมาทั้งหมด สี่พัน นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย จุดนะครับ แล้วก็ของชุดนี้นะครับ ชนะมาทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อย จุด เพราะฉะนั้นการที่คนที่เข้ามาเทรดตาม indicator เนี่ย ผมว่าสำหรับมือใหม่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่เราบอกเสมอนะครับ เราเน้นในเรื่องของการ follow trend นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรแล้วระยะในการเก็บกำไรเราก็ไกลขึ้น เพราะฉะนั้น indicator ตัวนี้ครับ ถูกออกแบบมาให้สำหรับมือใหม่ใช้งาน ใช้งานง่าย เพราะบอกจุดเข้าที่ชัดเจน บอกเทรนด์ที่ชัดเจนว่าปัจจุบันนี้เป็นเทรนด์อะไรนะครับ แล้วก็ยังมีไม้สำหรับ run trend ด้วย เผื่อต้องการเก็บกำไรระยะยาวก็ได้เหมือนกันนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ indicator ตัวต่อมาคือ ซี จี เอ Golden Zone นะครับ เป็น indicator ที่ใช้ในการเข้าออกไวนะครับ หลักการใช้งานนะครับ สมมุติว่ามีสัญญาณ sell ขึ้นมานะครับ เราสามารถทำการ sell ได้ทันทีนะครับ เมื่อมีสัญญาณ sell เรากด sell ปุ๊บนะครับ เราจะเล็งเก็บ ที พี กันที่บริเวณเส้นด้านล่างนะครับ โดยการวาง stop loss ไว้ที่เส้นด้านบนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับบริเวณแท่งชุดนี้นะครับ เมื่อมีสัญญาณ buy ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราสามารถเข้าได้ทันที โดยการตั้ง stop loss ไว้ที่ข้างบน ตั้งแล้วตั้ง ที พี ไว้ข้างบน แล้วตั้ง stop loss ไว้ด้านล่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมมุติว่าราคายังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ สมมุติคุณไม่ทันชุดนี้ แต่ราคายังวิ่งอยู่ มีการย่อตัวกลับมานะครับ เรายังสามารถเข้าได้นะครับ จนกว่าราคาจะแตะ stop loss นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นโซนนะครับ สมมุติเราเข้าบริเวณนี้เราอาจจะตั้ง ที พี บนนี้นะครับ หรือถ้าเกิดขึ้นมาฟ้าพอใจคุณก็เก็บก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีสัญญาณ sell มาปุ๊บ เราสามารถทำการเข้าได้ทันทีนะครับ แต่ถ้ามีการย่อขึ้นมานะครับ แล้วเรามาเห็นช่วงจังหวะที่เขาย่ออยู่ เราก็ยังคงสามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับ อ่ะดูชุดนี้นะครับ มีสัญญาณ buy มาพุ่งขึ้น ที พี ทันที มีสัญญาณ sell มานะครับ sell ได้ทันทีก็ ที พี นะครับ ชุดนี้นะครับ มีสัญญาณ buy มา มีการย่อขึ้นนะครับ เกือบถึง ที พี นะแต่มีการย่อลงมานะครับ บางทีถ้าเกิดยังไม่ถึง ที พี ชุดอย่างเงี้ย ผมทำการ buy นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเป็นโซนนะครับ เป็นกรอบราคานะครับ ชุดนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ใช้งานง่ายเลยนะครับ แล้วก็ตัวแท็กด้านหลังนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาไปใช้กับสินทรัพย์อะไรนะครับ เราสามารถดูได้ก่อนตั้งแต่เราใช้งานว่าสำหรับชุดนี้นะครับ คู่นี้ win rate อยู่ที่เท่าไหร่ time frame นี้นะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่คุ้มไหมก่อนเราเข้าเทรดนะครับ ก็จะสามารถช่วยมือใหม่นะครับ ในการหา position เข้าออก ปัญหาของมือใหม่นะครับ ในการเข้ามาคือ หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าตรงไหนนะครับ จะต้องออกตรงไหนนะครับ แล้วจะต้องวางจุดขาดทุนตรงไหน อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัว indicator นี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ มีทั้ง สาม อย่างให้ท่านเลย ต่อมานะครับ เรามาดู indicator ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ก็คือตัว ซี จี เอ Go Entry นั่นเองนะครับ ก็เป็น indicator รุ่นแรกนะครับ รุ่นบุกเบิกเลยนะครับของ ซี จี เอ เลย หลักการนะครับ มีจุดเข้านะฮะ ที พี หนึ่ง ที พี สอง ท่านสามารถเลือกได้เองนะครับ แล้วก็มีจุด เอส แอล ที่ชัดเจนนะครับสำหรับใครที่ต้องการปรับแต่งนะครับ เราสามารถเอาตัวข้างหลังออกได้ เพื่อง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เรามีการเก็บสถิติย้อนหลังมาทั้งหมดนะครับ หก เดือนเต็ม ทุกเดือนเป็นกำไรหมดนะครับ ถ้าใครเทรดตามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ win rate จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดที่ผมเจออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ เมื่อเราเข้าแล้วนะครับ จุดราคาชัดเจนนะครับ เมื่อเราเห็นจุดเข้านะครับ เราดูจุดออก เราทำการวัด stop loss ว่าทั้งหมดกี่จุดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้พันจุดนะครับ สมมุติว่าผมวางไว้ผมเสียไม้เนี่ยได้ สิบ เหรียญ แสดงว่าอะไรครับ ผมออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยการตั้ง ที พี ไว้ที่ ที พี หนึ่ง หรือ ที พี สอง ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเข้ามาปุ๊บผมตั้ง ที พี หนึ่ง วันนี้ฮิตผมพักแล้ว ผมพอนะครับ ตามเป้าแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราแพ้ไม้แรกนะครับ ไม้ที่สองนะครับ เราจะ aim กันที่ ที พี สอง นะครับ ใครที่มี basic ในเรื่องของการดูเทรนด์นะครับ ก็จะช่วยได้เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าชุดนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเทรนด์ในชุดที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เราหา position buy ได้เปรียบกว่า sell นะครับ ชุดนี้ buy ที พี ไหมครับ ที พี ชุดนี้ sell เอส แอล ไม่เป็นไร ชุดต่อมา buy นะครับ ที พี สอง ชุดที่สาม buy ที พี สอง นะครับ ชุดที่สี่ buy stop loss เห็นไหมครับว่าตามสถิติแค่ชุดเนี้ยครับ เท่ากับว่าอะไร ถ้าเราเข้าสองไม้เรา stop loss สมมุติว่าไม้ละ หนึ่ง เหรียญเราเรา stop loss ไปทั้งหมด สอง เหรียญ แต่ถ้าเกิดเราถือถึง P ที พี สอง แล้วครับ ที พี สอง เนี่ยครับบวก สอง เหรียญ ที พี สอง บวก สอง เหรียญ ที พี สอง บวก สอง เหรียญ เบ็ดเสร็จ สาม ไม้เราบวก หก เหรียญ แต่เราแพ้แค่ สอง เหรียญ ยังกำไรอยู่ สี่ เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยครับค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของ win rate แล้วก็ อาร์ อาร์ นะครับ และที่สำคัญนะครับ จุดเข้าจุดออกชัดเจนมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็สามารถโหลด Trading View นะครับ แจ้ง username นะครับ ให้กับแอดมินและแอดมินก็สามารถให้ access เพื่อมาใช้งานในส่วนของ indicator ของเราได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Trading View นะครับ นอกเหนือจากฟังก์ชันในเรื่องของ indicator แล้วนะครับ ในเรื่องของการตั้ง alert แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เรายังสามารถใช้ในส่วนของ replay ได้นะครับ การ replay คืออะไรนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปทำแผนย้อนหลังได้นะครับ แต่ต้องจ่ายพรีเมียมนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ผมแนะนำมากๆนะครับ เมื่อเราวางในส่วนของ playback นะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าเมื่อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ strategy เราเข้าอ่าเราดูซิลองจำลองในการเข้าเทรดจริงนะครับ เราจะได้ซ้อมและได้ดูฝึกปิดอ่าฝึกดูพฤติกรรมนะครับ ย้อนหลังกลับไปเพื่ออะไรครับ เพื่อพัฒนานะครับ หรือคาดการณ์อนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันสำคัญที่ผมแนะนำมากนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปเพื่อทำการ back test strategy ของเรา ก่อนที่เราเข้าเทรดเราก็สามารถทำการจด trading journal ได้นะครับว่าโอเค เรา back test มาช่วงระยะเวลา สาม เดือนด้วยแผนการเทรดหรือ indicator ตัวนี้ผลเทรดเราเป็นยังไงนะครับ เราเข้ากำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ win rate กี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ แล้วเราสามารถเอาชุดข้อมูลพวกนี้ครับมาประกอบการตัดสินใจในอนาคตของเราได้นะครับเนาะทีนี้ในส่วนของ Trading View นะครับยังคงมีในเรื่องของอาข่าวสารนะครับ เราสามารถกดดูข่าวสารต่างๆได้นะครับ ว่ามีข่าวสารอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ และจะมาวันไหนเวลาไหนนะครับ ในส่วนของข่าวเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีเรื่องของการแนะนำนะครับ วิธีการดูข่าว วิธีการอ่านข่าวนะครับ วิธีวิธีการดูตัวเลขคาดการณ์นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Trading View นะครับ ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ลองเข้าไปสำรวจกันดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใน session ต่อๆไปนะครับ